สุดหล่อสายแว้น
นี่หลับสบายดีครับย้ายมันนอนแล้วครับ นอนอย่างเดียวครับ ผมนอนตรงไหนมันก็นอนตรงนั้นแหละครับไม่ห่างกันหรอกครับพี่ นอนเฝ้าผมไม่รู้ใครเฝ้าใครครับเที่ยว ป๊าป๊าจะหนีเที่ยวหนูจะไปเปล่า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 ไปโดดมาโดดมาเดินโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา เห็นนะครับเมื่อเด็กๆออกมาเล่นเล่นกันเราก็พาหมาไปเที่ยวเช่นกันวันนี้เราจะไป บี เอ็ม ใช่ไหมจ๊ะ เที่ยวเร็วเที่ยวไกลครับแหมเอาหมาไปด้วยนะครับ กฎความปลอดภัยต้องมีครับหมวกแน่นอนครับพี่ป้อมขับเร็วขับแรงมา บี เอ็ม นะ บี เอ็ม สี่ นะครับ ขับเร็วขับแรงหมวกแน่นอนครับ โอ้ยเปิดจากุชี่แล้ว เอาอยู่กี่เที่ยวแล้วเดี๋ยวผมมาลงจากกุชี่ดีกว่าไปแล้วครับ <laughs> ไปเที่ยวคลองอ้อมนนท์ดีกว่า <laughs> ไปไกลครับวันนี้เลยต้องหมวกมา จัดเต็มหน่อยนะครับ แล้วก็มา บี เอ็ม นะครับ อันนี้เร็วแรงแน่นอนครับ อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวชินะสัตว์โค้งครับโค้งซ้ายโค้งขวา เฮ้ย ลมแรงครับลมแรง ไอ้ชอบมายูเจ <laughs> ไปกันครับโค้งเยอะครับทางนี้ โอ้โห เสียงลมเป็นไงบ้างครับ <laughs> โอ้ย ลมแรงไว้วันนี้ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้ยางใหญ่ครับเกาะถนนแน่นอน ไอ้ที่มีเกาะถนนนี่ผมเอง <laughs> โอเคครับเก็บกล้องก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ พายูจิมาดูเรือครับ <laughs> โอ้โห ลงเรือกันไหม ลงเรือไหมลูก <laughs> ป้าพาลงเรือดีกว่า เอาไหม ด้านหน้าผมคือประตูคลองอ้อมนนท์ครับมุ่งหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับเรือนี้เรียกว่าคลองอ้อมนนท์นะครับ จังหวัดนนท์ขุดคลองนี้เพื่ออ้อมจังหวัดนนท์ครับ ยาวไปด้านนู้นเลยครับ <laughs> อ่ามีคนเดินมาละใส่หน้ากากก่อนเพื่อความปลอดภัย เจ้าไม่ลูกวันนี้เรามา บี เอ็ม กันครับ <laughs> ครับไปต่อครับไปต่อ สูงมากครับเราลงแบบไม่ไม่ต้องปั่นเลยครับผ่อนเร็วสี่สิบครับ <laughs> ต้องแตะเบรกเป็นระยะนะครับไม่งั้นกลิ้งแน่นอนครับ <laughs> จากนั้นเราก็วาร์ปมาสู่เป็นไงฮะน้องหมาเราล่าเริงแล้ว <laughs> สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ โย่ แอบดูรถก่อนมีรถหนึ่งคันไม่ใช่ปัญหา ไป ไปดูภาพวาดครับ สามมิติ สะพานมหาเจษฎีนะจ๊ะ มหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะจ๊ะวันนี้พี่เจพี่มิกไปที่ อะไรนะ ดำเนิน พี่เจพี่มิกไปที่อัมพวาครับพี่เจไปวิ่งนะครับเราก็พาหมามาเที่ยวที่นี่ครับสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ หาพี่เลกันดีกว่าพี่เลเพื่อนพี่เลรูปพี่เลเลยนะเนี่ย มาหารูปพี่เลครับนี่ ระลึกถึงพี่เลนะจ๊ะ พี่เลเป็นแก้วแขกเต้าครับเก็บจากกองขยะมาเลี้ยงครับ <laughs> ก็มาเที่ยวกันได้ครับ เปิดนะฮะตัวหลอดนะครับสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ แถวนี้สมัยโบราณนกแก้วเยอะนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับจระเข้ชุมครับ ได้บ้างไหมครับพี่ เพิ่งเริ่มฮะโอเค เออง่ายดีนะหย่อนตรงนี้เรามาเล่นบ้างดีกว่า วันนี้ผมจะเอายูจิมาให้จระเข้กินดีไหมครับ อ่ะปากกว้างๆจับยัดเลย กินจระเข้ ยัดเข้าได้พอดีเลยวะ แถวนี้ดงจระเข้ครับ ด้านหน้าผมเป็นศาล คลองอ้อมนนท์นะครับศาลจังหวัดนนทบุรีเก่านะครับ ตั้งแต่โบราณแล้วครับสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ด้านนี้เลยทำ มีภาพพวกจระเข้ไว้เป็นที่ระลึก แถวนี้เมื่อก่อนจระเข้เยอะจริงๆนะครับ <laughs> มาวิ่งเล่นไม่ได้นะสมัยก่อนโดนง่ามแน่นอนนะฮะ ภาพพวกนี้นะฮะเป็นเมื่อก่อนเป็น เอ อาร์ นะครับใช้ แอปส่องก็จะมีความเคลื่อนไหวแต่ตอนนี้น่าจะหมดเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่ได้เล่นนานละหลายปีละ อ่ะกลับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ พามาดูครับเขายกเรือขึ้นรถปิกอัพกลับบ้านครับ จริงๆนี้ก็มีแรมฝากเรือนะครับ ก็คงเข้าใจว่า ยกขึ้นแรมนะครับแล้วให้ปิกอัพลากไปเก็บไว้ที่ ท่าจอดเรือนะครับ ไม่ได้เบิร์นยางนะครับ <laughs> ยกเรือครับ พายูจิไปส่งบ้านแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนยานบ้างครับคราวนี้ก็เป็นเวลาของผมบ้างครับ <laughs> ห้ามเอาหมาลงน้ำครับ อยากจะไปว่ายน้ำครับ <laughs> ตั้งใจว่าเดี๋ยว วันนี้ช่วงนี้ว่ายน้ำดีกว่ารู้สึก ร่างกายต้องการน้ำบำบัดครับ <laughs> ตัดโค้งครับ ต้องเอียงตัวนะครับอ่าเอ็กซิมไบ จากกุชชี่เปิดแล้วนะครับ <laughs> ลงครับ อย่างที่เองไม่มีใครมาลักไปครับไอติมไปครับ หม้อสุกี้กำลังเดือดเลยครับลงแล้วครับตุ้ม หม้อสุกี้กำลังเดือดเลยครับ <laughs> พุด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  เค็มครับเค็มกำลังดีครับน้ำเกลือครับน้ำเกลือครับน้ำเกลือบำบัดครับ ดื่มน้ำกันไหมดื่มน้ำกันไหม <laughs> โอเคครับ <laughs> บ๊ายบายแค่นี้ก่อนเลยครับเดี๋ยวค่อยไป เอาจิจิไปเที่ยวอีกรอบกันได้กลางคืนนะครับ ขอพักแป๊บ ไปตัวครับลงหม้อชาบูก็กลับบ้านดีครับ <laughs> ไม่เดินนะครับเดินแล้วเจ็บขาครับมันยังไม่หายเจ็บขาครับ <laughs> เราปั่นจักรยานไม่เจ็บครับเดินเจ็บครับขับรถเจ็บกว่าครับโดยเฉพาะตอนจากคันเร่งมาเบรกเพราะเท้ามันจะเอียงไงแล้วมันเหยียบเจ็บมาก ไม่หายสักที สงสัยคงนานครับเป็นที่เอ็นครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ว่ากทมคนใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผลคะแนนคงออกแล้วนะครับผมย้ายมาเป็นคนนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับขายบ้านกรุงเทพไปแล้วเมื่อตอนปลายปีนะครับ ยังไงก็ฝากดูแลจังหวัดรอบข้างด้วยนะครับขอบคุณครับ